สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างทาง วันไหลค่ะเพื่อนๆวันไหลชลบุรีค่ะเพื่อนๆนี่คือถนนสายบายพาสค่ะเพื่อนๆก็ขายของกันขายปืนฉีดน้ำขายแป้งดินสอพองกันค่ะเพื่อนๆก็วันไหลเขาก็จะเล่นจนถึง ถนนบายพาสเลยค่ะเพื่อนๆ ถนนบายพาสเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทค่ะ ยาวไปถึงถนนข้าวหลามบางแสนค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เย็นนี้ก็ ถนนตรงนี้ก็สัญจรไม่ได้ค่ะเพื่อนๆติด ไปเลยค่ะเพื่อนๆใครๆที่จะมาเส้นทางนี้ก็คือเลี่ยงเลยค่ะเพื่อนๆเลี่ยงเลยเพราะว่าเขาเล่นน้ำกันค่ะ เล่นยาวตั้งแต่บายพาสจนถึงถนน สุขุมวิทค่ะเพื่อนๆยาวไปจนถึงบางแสนเลยค่ะ ก็ ประเพณีวันไหลของชาวชลบุรีค่ะเพื่อนๆเราก็ไม่ได้ไปเดินทางไปเล่นน้ำค่ะแต่เรา ไปโรงพยาบาลค่ะเพื่อนๆหมอนัดเราก็ต้องไปค่ะ จะสงกรานต์จะวันไหลก็ ไม่มีวันหยุดค่ะสำหรับการไปโรงพยาบาลค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือถนนสุขุมวิทค่ะ ติดแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะถึงโรงพยาบาลตอนไหนยังไม่รู้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็ยังสาดน้ำกันค่ะ ก็เป็นประเพณีของชาวชลบุรีที่ หลายๆจังหวัดเข้ามาเล่นกันค่ะเพื่อนๆส่วนมากก็สมุทรปราการฉะเชิงเทราค่ะ ละแวกทางนู้นค่ะที่มากัน ก็เยอะค่ะ หนุ่มๆสาวๆก็วัยรุ่นก็ มาเที่ยวกันค่ะ ก็เป็นประเพณีที่ ตื่นตาตื่นใจเช่นเดียวกันค่ะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะช่วงนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมกันค่ะสวัสดีค่ะ